ออกไป
เอาไปสิค่ะ
ถ่ายเหมือนกัน
เออสวัสดีครับมื้อนี้วันที่หนึ่งกุมภาหนึ่งกุมภาครับ
โอ้ยไม่หนาวนะสงคราม
เออ เราจะพาเบิ่งหิมะตกกำลังตกครับผมเบิ่งเบิ่งบรรยากาศหิมะ หนึ่งกุมภาหกสิบพศยี่สิบเอ็ดหกสิบสี่บ่หกสิบสี่ครับ เบิ่ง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 บรรยากาศของ เบิ่งหิมะหิมะครับโอ้โห อีพอยแม่ คืบ จมหมิงเลยครับ เบิ่งครับพุ่นน่ะ เบิ่งมันตกครับเห็นบ่ กำลังตกเม็ดปล่อยๆนะครับเห็นบ่เห็นเม็ดมันบ่ แวบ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 ลงครับ เห็นบ่ใครเห็นเม็ดบ่
วันนี้ไม่ค่อยหนาว
เฮ้ย เบิ่งมันเดี๋ยวสิพา นี่ครับหิมะตกเห็นเห็นบ่ครับ ปั่น เบิ่งโต๊ะด้วยครับเบิ่งโต๊ะเบิ่งโต๊ะ เอ้ยคนน่ะ โอ้ย อือหือ อือครับเบิ่งเบิ่งหิมะ หิมะนะครับ เย็นครับ เอาไปเฮ็ดจั่งดี หนาวครับ อากาศมันเย็น ไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งกองที่เขาอั่น กองที่เขาดัน เขาดันกองไว้นะครับนี่เนี่ยเขาจะลดเกียร์ดัน เขาจะดัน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  ดันมากองไว้ กองไว้ทั้งข้างนะครับข้างคนย่างเนี่ย อันนี้หมู่คนย่างเนาะ กองไว้จังซี่ครับกองหิมะ ข้อยว่ามันกอง ว่ามันน่าเกลือไป ว่ามันน่าเกลือ ค่อยๆดันบ่ครับเนี่ยค่อยซุกไว้จังซี่ มันก็สิตกบ่ตกเม็ดปล่อยๆ เห็นบ่มันตกมา เม็ดน้อยๆแต่ว่าตกไปตกมา เต็มแล้วครับค่อยดันดันห้อยทางยาง คิดเบิ่งว่าสิหนาส่ำใดเอาหัวเสาจั่งซี้ก็หนาเลย หัวโต๊ะ แต่ว่ามือมือแดงหมดแล้วเพิ่น โอ้ย แต่ว่าทุก ทุก มันเป็นเดินกว้างเลยครับ แต่ต้นไม้บ่ตาย แต่ว่าพอตกแล้วมาถูกเหล็กจั่งซี้ มาถูกเหล็กจั่งซี้บ่ละลายละลายนี่ แต่ว่าอั่นหม้องอั่น หม้องจั่งซี้ครับ ฟาบ หม้องหยังฟาบ ฟาบ เห็นรอยบ่ ครับครับ สิเข้าร้าน เฮ้ย ครับหนาวครับ โอ้อยู่โดนบ่ได้ครับหนาวครับเข้าก่อน โอ้ย โอเคครับผม จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับมื้อนี้วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองหกสี่ครับผมสวัสดีครับ